สวัสดีค่ะ เช้านี้อีก 15 นาทีตี 4 นะคะ แกงคั่วสับปะรดค่ะ ใส่หมู เสร็จแล้วค่ะ เตรียมไว้ใส่บาตรเช้านี้ เข้าพรรษาปีนี้พระเยอะมาก ขอบุญครั้งนี้ บุญในวันนี้ ถึงกัลยาณมิตรพี่น้องทุกท่าน สายบุญด้วยกันทุกคนนะคะ ขอให้บุญนี้คุ้มครอง ให้ทุกคนทำมาค้าขึ้น มีชีวิตที่ดีงามเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ขอให้โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ให้พี่น้องทุกคนสายบุญ จงมีโชคมีชัย เดินทางใกล้ไกลแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง วันนี้แกงคั่วสับปะรด ขนมหวานก็เป็นขนมเปียกลำไยค่ะ เช้านี้ข้าวสวยหนึ่งหม้อ แกงหนึ่งหม้อ ขนมหวานหนึ่งหม้อ เสร็จแล้วค่ะ เตรียมไว้ใส่บาตรเช้านะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ